สวัสดีครับเจอกันกับ EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของการแจ้งข่าวนะครับปืนลูกซองภาคประชาชนทั่วไปนะครับวันนี้ก็ มีอยู่ราวๆ6รุ่นด้วยกันนะครับวันนี้ก็ มาทำคลิปแจ้งข่าวให้พี่ๆได้รับทราบกันนะครับ วันนี้ก็จะมีลูกซองอยู่หลายรุ่นก็จะเป็นรุ่นลูกซอง pump action ลูกซอง semi-auto นะครับ หลายๆทรงเลยนะครับวันนี้มาให้ได้รับชมกันวันนี้ก็จะเป็นของค่ายคานอาร์มนะครับที่จะได้รับชมกันนะครับ เรียกได้ว่าปืนลูกซองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นปืนยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นในการปกป้องชีวิตทรัพย์สิน เอาไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับเรียกได้ว่าง่ายมากในการบริหารกลไกในการใช้งานนะครับ คนที่มีปืนกระบอกแรกๆจะเป็นกระบอกที่เป็นลูกซองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ขอได้ง่ายกว่าปืนประเภทอื่นๆนะครับเพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะพกพาติดตัวไปที่อื่นได้เลยครับก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่เหมาะกับจุดประสงค์เฝ้าบ้านนะครับเฝ้าสวนกันจริงๆนะครับ แล้วก็ปืนที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นก็คือลูกซอง pump action นะครับลูกซอง5นัดนะครับ ปั๊ม5นัดนี่เลยนะครับ นี่ ตัวแรกเนี่ยผมก็ขอเริ่มที่ลูกซองปั๊มตัวนี้เลยแล้วกันครับตัวนี้คานอาร์มนะครับนี่ ประมาณนี้เป็นลูกซอง pump action นะครับตัวนี้เป็นด้ามโจรสลัดนะครับทุกคนด้ามโจรสลัดกระโหลกอันนี้ก็เป็นกระโหลกอลลอยนะครับทุกคนแล้วก็นี่ มี คันสาวกระโจมนะครับเป็นโพลิเมอร์นะครับทุกคนนี่ตัวนี้ก็เป็น pump action ขนาด12 เกจนะครับลำกล้อง14 นิ้วนะครับลำกล้อง14 นิ้วตัวนี้ก็เป็น slider choke นะครับใหญ่เลยนะครับนี่เลยนี่ ไม่ต้องเลือก choke เลือกอะไรแล้วครับทุกคนก็คือใส่ลูกไปแล้วก็สามารถที่จะยิงได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นปืนต่อสู้ป้องกันตัวได้ดีเลยนะครับแทบจะไม่ต้องเล็งนะครับ ทางด้านหน้าลำกล้องนะครับหน้าลำกล้องตัวนี้ก็นะครับเป็นศูนย์นะครับแท่งเหล็กขึ้นมาประมาณนี้นะครับให้เล็งนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีหุงกวินนะครับตัวนี้ก็เป็นหลอดนะครับเป็นหลอดบรรจุ5นัดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมือสาวกระโจมนะครับนี่ สาวกระโจมเวลาสาวกระโจมที่ไม่เป็นลูกก็นี่ครับ กดตรงนี้ลงนะครับเป็นคัน ช่วยสาวกระโจมนะครับนี่ นะครับนี่ดูด้านในนะครับประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นหงกวินนะครับเอาไว้ให้ห้อยสายสะพายนะครับเพื่อในการใช้งานที่ง่ายดายนะครับเวลาที่เราเข้าป่านะครับอาจจะห้อยติดไว้อย่างนี้นะครับสะพายติดไว้ประมาณนี้นะครับเห็นว่าปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะกระทัดรัดใช้งานง่ายนะครับการใช้งานปืนกระบอกนี้ใช้ยังไงทำไมไม่มีพานท้ายนะครับ อันเนี้ยไม่ยากเลยนะครับเวลาใช้งานปืนกระบอกนี้จับด้ามที่เป็นจุดสลัดไปนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ ถ้าเป็นการยิงอาจจะยิงแบบ hip นะครับใช้การยิงแบบประมาณนี้ ให้ปืนนั้นผ่านตัวไปนะครับราวๆนี้เลยเวลายิงนะครับ อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับไม่มีลูกนะครับตึ้มนะครับ นี่ประมาณนี้ครับปืนเขาก็จะผ่านตัวเราไปประมาณนี้เราก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับเนี่ยยิงไปประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าอื่นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนอาจจะยิงประมาณนี้นะครับแต่ว่าท่านี้ค่อนข้างถ้าคนที่ไม่เป็นเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเนี่ยยิงประมาณนี้นะครับแต่ว่าท่าแบบนี้ ปืนแบบนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานในบ้านอาจจะใช้เป็นลูกปลายนะครับติดไว้ซึ่งลูกซองปั๊มเนี่ยไม่ติดขัดอยู่แล้วนะครับในการใช้งานเวลายิงเสร็จแล้วก็คัดลูกครับแล้วก็บรรจุยิงใหม่นะครับเหมาะสำหรับการที่ใช้ในพื้นที่แคบนะครับซอกบันไดนะครับซอกบันไดซอกตู้เหมาะสำหรับการตรวจบ้านนะครับเวลาตรวจบ้านถ้าเราจะใช้พานท้ายยาวๆแบบนี้มันไม่สะดวกนะครับก็จะอาจจะต้องถือปืนประมาณนี้ครับถือไว้นะครับเนี่ยทำนองนี้นะครับไปที่ระดับเอวนะครับไปท่าฮิปนะครับ ถ้ามีเหตุเราก็จะสามารถยิงได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของปืนลูกซอง pump action ด้ามแบบโจรสลัดนะครับนี่เน้นความคล่องตัวเป็นหลักเห็นผมจับแล้ว ข้อไม้ข้อมือแล้วก็คล่องตัวเป็นอันมากนะครับ นี่ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรางเล็กๆอันนี้สามารถที่จะติด dot ได้นะแล้วก็พานท้ายใช่ว่าจะเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นพานท้ายธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับทุกคนเปลี่ยนได้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับลำกล้อง14 นิ้วสั้นๆแบบนี้เท่ๆเลยนะครับถ้าใส่ หาแม่พูมาใส่นะผมว่าสวยนะตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ นะตัวนี้ก็ชื่อรุ่นลูกซองในคานอาร์มผมอ่านอย่างนิดนึงชื่อ Mace Black นะครับ Mace Black นะครับประมาณนี้นี่เป็นด้ามโจรสลัดถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ภาคประชาชนทั่วไปนะครับคร่าวๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆไม่ข้าม 20,000 นะครับประมาณ 19,000 นะครับ 19,000 นะครับ หมื่นปลายๆเกือบๆ 20,000 นะครับแต่ไม่ถึง 20,000 นะนี่เลยลูกซองปั๊ม 5 นัดนะครับทุกคน อันนี้รุ่นที่1นะครับรุ่นคานอาร์ม Mace Black นะครับก็คือตามสีดำนะครับทุกคน ประมาณนี้ต่อไปก็ไปดูรุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อมาก็จะเป็นปืนที่ยาวขึ้นไปหน่อยครับตัวนี้เลยนะครับนี่ ให้ดูตัวปืนนะครับประมาณนี้นะครับไปช้าๆพร้อมกันนะครับมุมกล้องอาจจะแคบนิดนึงนะครับขออภัยด้วยเนาะ นะครับตัวนี้ก็คือคานอาร์ม VP12 นะครับคานอาร์ม VP12 ตัวนี้จะเป็นรุ่น synthetic นะครับค่อนข้างที่จะ สวยงามแล้วก็ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานในทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าด้วยเขาที่เป็น synthetic นะครับอาจจะลุยได้นิดนึงนะครับทุกคน ตัวนี้มาพร้อมกับลำกล้อง 20 นิ้วหลังสะพานนะครับนี่ 20 นิ้วหลังสะพาน บรรจุ 5 นัดนะครับทุกคนแล้วก็ศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้านี่เป็นศูนย์ fiber optic นะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนโช้คได้นะครับมีโช้คมาให้นะครับเดี๋ยวละเอียดโช้คเนี่ยถ้าได้รีวิวเดี๋ยวจะเจาะลึกอีกทีนะครับอันนี้ผมก็มาทำการ แจ้งข่าวคร่าวๆให้รับชมนะครับว่ามีปืนประมาณนี้เข้ามาเนาะแล้วก็ลำกล้องความยาว 20 นิ้วนะครับนี่ หลังสะพานสวยๆนะครับทุกคนดูหลังสะพานนะ หลังสะพานดูนะหลังสะพานสวยๆเลยหลังสะพานนี่ก็ช่วยเรื่องการลดระบายความร้อนของลำกล้องด้วยครับลำกล้องจะร้อนน้อยที่สำคัญเนี่ย เหมาะกับการที่เป็นลูกซองเนี่ยมันจะเป็นเส้นนำสายตาลองดูนะเนี่ย โฟกัสช้าขออภัยนะครับเนี่ยมันจะเป็นเส้นแนวนำสายตานะครับช่วงนี้มานะครับเวลาเราเล็งประทับเล็งนี้ครับ เนี่ยเป็นเส้นนำสายตาให้มองศูนย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ กระโจมด้านล่างนะครับกระโจมด้านล่างเนี่ยทรงยาวนะครับแล้วก็มีร่องจับกันลื่นนะครับตัวนี้ก็เป็นร่องให้จับ ระบุตำแหน่งชัดเจนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่คันกดสาวกระโจมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ลูกซองขนาด 12 เกจนะครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ พันท้าย synthetic นะครับตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ทั่วไปเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็มียางรองพานท้ายนะครับทุกคน หนึบๆนุ่มๆยิง recoil เนี่ยรับได้สบายๆนะครับ ไม่น่าจะเจ็บอะไรมากมายนะครับแล้วก็ตัวนี้มี safe แบบ cross bolt นะครับนี่ safe แบบ cross bolt เนี่ยเข้า safe ไว้เวลาจะยิง กด safe ยิงนี่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ น้ำหนักเบานะขออนุญาตที่ผมไม่ได้ หาข้อมูลเรื่องน้ำหนักมานะครับวันนี้ก็ จะเป็นการแจ้งข่าวคร่าวๆแต่ถ้าท่านใดอยากจะทราบข้อมูลหลักๆที่มีรายละเอียด detail มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็น EP แยกให้นะครับวันนี้ก็มันมีหลายตัวนะครับอาจจะขอไปเร็วนิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ก็บรรจุ 5 นัดนะสำหรับท่านใดที่ต้องการจะต่อหลอดก็ตัวนี้ผมว่าต่อได้แหละต่อเป็น 9 นัดครับพวกบวกไปอีก 3-4 นัดเพราะนี้ก็ลูกซอง 5 นัดนะครับ ตัวนี้เป็น synthetic คร่าวๆนะครับคร่าวๆประชาชนทั่วไปนะครับ synthetic ไม่ข้าม 20,000 อีกแล้วอยู่ที่ราวๆ 10,000 นะครับ 9,000 นะครับ 19,900 ประมาณนี้ ก็ง่ายๆว่า 20,000 ก็จะมีทอนอยู่นะครับทุกคนนี่ สวยนะ ใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อตัวต่อไปลืมบอกว่าตัวนี้มีกี่นิ้วบ้างนะ มี 20 นิ้วแล้วก็ 18.5 นะครับ 18.5 อันนี้ 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัว 18.5 เขาจะมีอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่นที่เป็น 18.5 แล้วก็รุ่น 20 นิ้วนะครับ ซึ่งก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกัน ตัวต่อมาก็เป็นรุ่นเดียวกัน แต่ตัวนี้เป็นคลาสสิกหน่อยนะครับ เป็น VP 12 นะครับ เหมือนกัน แต่ตัวนี้มี 2 รุ่นด้วยกัน มีลำกล้อง 18 นิ้ว 18.5 แล้วก็มีลำกล้อง 20 นิ้ว เช่นเดียวกันนะครับ แต่แตกต่างกันที่เปลี่ยนมาเป็นวัสดุที่กระโจม ด้านหน้าจะเป็นไม้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้วอลนัทตุรกีนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ เป็นพันท้ายวอลนัทตุรกี เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมสวยๆประมาณนี้ แล้วก็ ย่างลองพานท้ายนะครับนี่ อันนี้อยู่ที่ความชอบแล้วนะครับ นี่ก็เป็น VP 12 นะครับ สวยๆนะครับ ระบบการทำงานตัวปืนเหมือนกันเลย ก็คือเป็น pump action 5 นัดนะครับ นี่ ตัวไม้สวยๆอันนี้ให้ดูนะ วันนี้ผมมาแจ้งข่าวคร่าวๆ อาจจะทำคลิปแบบพูดจาเร็วหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค ถ้าอยากดูรายละเอียดลึกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถ่าย เป็นตัวแยกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็มีโช้คเช่นเดียวกันนะครับทุกคน ให้ดูสวยๆก่อนนะครับ นี่ โอเค แต่ตัวนี้ก็ ช่วงราคาจะไม่ได้เท่ากับตัว VP12 ที่เป็น synthetic นะครับ เพราะว่าตัวไม้เนี่ยจะแพงกว่าก็อยู่ราวๆ 20,000 ต้นๆประมาณ 21,000 นะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สมมุติVP12 เนี่ยถ้า มีอยู่ณตอนนี้ก็จะมี 4 รุ่นด้วยกัน ก็คือเป็นรุ่นไม้วอลนัทตุรกีแบบนี้พลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็ 20,000 ต้นนะครับ มีทั้ง 18.5 แล้วก็ 20 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น VP12 รุ่น synthetic นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะอยู่ราวๆ 19,000 ไปปลายๆนะครับ 19,900 ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปอีกรุ่นดีกว่าครับ รุ่นต่อไปเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะดู modern ดูล้ำสมัยนะครับ โอเคครับ รุ่นต่อไปก็เป็นรุ่นที่จะดู modern ดูล้ำสมัยดูสาย tactical เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือ Can Arms นะครับ ATAC นะครับ Frost นะครับนี่ ATAC Frost นะครับค่อนข้างที่จะดูล้ำๆนิดนึงนะครับ ปืน นะครับ ล้ำออกแนวเกือบจะอวกาศเลยทีเดียวนะมาดูกันรายละเอียดเบื้องต้นมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกซอง pump action นะครับขนาด 12 เกจตัวนี้ก็ บรรจุได้ 5 นัดนะครับทุกคนลำกล้อง 20 นิ้วนะครับ หน้าลำกล้องมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนโช้คได้นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าแบบ pop-up นะครับ ลองดูนะ ปุ๊บกดพร้อมกันนี่ศูนย์หน้า pop-up นะครับเป็นแท่งแหลมประมาณนี้นะครับเอาไว้ยิงนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเป็นรางโพลิเมอร์ยาวมาเลยนะเป็นโพลิเมอร์ครอบนะครับที่จะสามารถเอาไว้ติด dot ได้วันไหนไม่ปลื้มในการเล็งศูนย์แบบ pop-up แบบนี้นะครับก็เอาไว้ติด dot ได้นะครับนี่ศูนย์หลัง pop-up แล้วก็เนี่ยเขาจะติด ประมาณ handguard ที่เป็นรางด้านบนให้ด้วยนะครับราง Picatinny แล้วก็ ด้านหน้าของเจ้าตัวหลอดนะครับก็จะมีรางรอบเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีหูกวินนะครับสามารถที่จะห้อยสายสะพายได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีรางไว้สามารถติดไฟฉายติดเลเซอร์ได้นะครับทุกคน มาที่กระโจมด้านหน้านะครับกระโจมด้านหน้าออกแบบมาประมาณนี้สามารถติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยมีรางให้นะครับแล้วก็ มีตัวรับมือนะครับสามารถที่จะสาวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนกระโหลกก็จะเป็นอัลลอยนะครับตัวนี้เป็นอัลลอยนะครับทำสีประมาณนี้เลยตัวนี้ก็ เป็นสีบลอนด์ทองออกชาๆหน่อยนะครับ นะตัดมาที่ ด้านพันท้ายนะครับด้านของพันท้ายตรงนี้เป็นตัวนี้เป็นด้าม pistol grip นะครับก็คือด้ามแบบคล้ายๆด้ามปืนสั้นนะครับตัวนี้ก็จะมี หูกวินให้ห้อยสายสะพายด้วยนะครับเวลาที่เราจะ นำพาไปปฏิบัติหน้าที่ครับก็จะห้อยอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ ฮะโอเค พันท้ายตัวนี้สามารถพับได้ด้วยนะครับกดลง พับฐานยิงนะครับ กระทัดรัดนะครับเวลาที่เราจะยิงพับฐานเนี่ยในปฏิบัติงานในพื้นที่ที่แคบๆนะครับพื้นที่ที่แคบๆอย่างเช่นไปตรวจบ้านตรวจอะไรเนี่ยก็สามารถพับฐานตัวนี้แล้วก็ไปในพื้นที่ที่แคบได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ปุ๊บเปิดฐานออกมาปุ๊บ นี่ ตัวฐานเนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับได้อีกนะครับนี่แล้วก็มีชิคพีประทับแก้มให้ด้วยรองแก้มนะครับแล้วก็ยางรองพันท้ายประมาณนี้นะครับให้ความนุ่มหนุบหนับพอสมควรนะครับ ให้ความนุ่มหนุบหนับพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วที่สำคัญนะครับเอาลืมไป safe นะครับก็เป็นแบบ crossbow นะครับตัวนี้มี safe อยู่ safe อยู่นะครับ safe อยู่ เข้า safe ยิง เข้าไม่ได้นะครับกด safe ยิง ประมาณนี้ครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ยอุปกรณ์ครบขนาดนี้แต่ว่าส่วนราคาของเขาไม่ได้แรงมากนะครับอยู่ที่ 20,000 กลางๆนะครับ ภาคประชาชนนะดูนะ ภาคประชาชนอยู่ที่ 20,000 กลางๆดูสิ ดูความ สวยความอวกาศของเขานะครับเน้นๆแล้วก็ที่สำคัญเป็น pistol grip ด้วยนะครับบางท่านจับพันท้ายแบบปืนยาวธรรมดาไม่ได้นะครับก็ pistol grip ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะอันนี้ก็ถ้าชอบแบบพันท้ายธรรมดาก็ไปเปลี่ยนพันท้ายได้หรือจะชอบแบบ Magpul ก็น่าจะเปลี่ยนได้นะครับทุกคนอ่ะลองดูนะครับ ตัวนี้ก็ Canarm ATAC Frost นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 25,000 นะเป็นปืนภาคประชาชนทั่วไปนะครับนี่ โอเค สำหรับลูกซองปั๊มก็จบอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวที่เหลือผมจะพาเข้าลูกซอง semi-auto นะครับรายละเอียดอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการแจ้งข่าวคร่าวๆให้ทุกคนได้เห็นถึงตัวปืนนะครับว่า ปืนประมาณนี้ช่วงราคาประมาณนี้แล้วก็เป็นของภาคประชาชนเนี่ยราคาไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับสำหรับปืนภาคประชาชนนะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกซอง semi-auto ดีกว่าครับ ต่อไปก็เป็นปืนลูกซองนะครับ semi-auto นะครับ12 เกจ5นัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปืน magazine นะครับนี่ magazine 5นัดประมาณนี้นะครับทุกคน ก็รูปร่างหน้าตาของตัวปืนก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ magazine นะ โอเคอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับไม่มีลูกเนาะเราทำการเคลียร์ก่อนการได้ทำเรียบร้อยนะครับทุกคนตัวนี้ก็คือรุ่น Canarm AX1 นะครับตัวนี้เลยประมาณนี้นะครับรูปร่างหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ กึ่งๆทรง AR ทรง M16 นะครับทุกคนประมาณนี้เลยก็สวยดีนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ โอเค ส่วนนี้ก็ ลำกล้องนะครับของตัวปืนนะครับอยู่ที่ 18.5 นิ้วนะครับ 18.5 นิ้วบรรจุอยู่ในแมกกาซีนเนี่ยครับได้ 5 นัดนะครับ ด้านหน้าปากลำกล้องนะครับก็เป็น door buster นะครับเอาไว้ ยิงเสร็จแล้วก็อาจจะเอาทะลวงประตูนะครับได้นะครับตัวนี้นะเอาทะลวงกรประตูได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรง handguard ก็จะรูปร่างลักษณะหนาๆแบบนี้นะครับให้ศูนย์มานะครับเป็นศูนย์คล้ายๆของ M16 นะครับแหลมประมาณนี้นะครับแล้วก็ศูนย์หลังก็ประมาณนี้นะครับนี่ ด้านล่างนะครับนี่มีตัวช่วยจับนะครับยึดให้แน่นนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแมกกาซีนนะครับพานท้ายก็สามารถที่จะยืดหดได้นะครับ นี่ ประมาณนี้3ระดับนะครับ3ระดับนะประมาณนี้แล้วก็มีชิคพีประทับแก้มนะครับถ้าใครแบบชอบสูงๆประมาณนี้ก็สามารถที่จะประทับแก้มได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นราง Picatinny ยาวนะครับด้านบนเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปติด dot ได้นะครับติด dot ได้ถ้าท่านใดสายตาไม่ดีแล้วนะครับมองศูนย์ก็จะลำบากเพราะว่าอันนี้เป็นศูนย์รูบะให้ยิงนะครับประมาณนี้นี่ นะครับ อันนี้สามารถถอดได้นะเขาจะเป็นแค่นะครับน็อตตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ถอดได้เลยแล้วก็ ด้านหน้านะครับก็ถอดได้เลยนะครับแต่ด้านหน้าต้องใช้ประแจนะครับในการถอดเนาะ อันนี้ก็เป็นปืนลูกซองนี่ก็เหมือนการใช้งานปืน semi-auto ทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มปลด magazine นะครับ ปุ่ม magazine แล้วก็ตัวนี้มี safe นะครับอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับฝั่งนิ้วโป้งถึงพอดีประมาณนี้ครับมี safe อยู่ตรงนี้นะครับ safe นี่ครับ safe เนี่ยตำแหน่ง safe นะครับนี่ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นคันนะครับค้าง ลูกเลื่อนนะครับคันค้างลูกเลื่อนนะครับการใช้งานก็แค่ตบไปนะครับ ลูกเลื่อนก็จะปิดไปนะครับเวลาที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็ดึงมานะครับแล้วก็ กดคันค้างโบไว้ประมาณนี้ครับก็จะค้างเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ ส่วนนี้ก็ ช่วงราคาคร่าวๆตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆ 30,000 ต้นๆนะครับอยู่ราวๆ 31,000 32,000 โดยประมาณนะครับตัวนี้ก็รุ่น Canarm นะครับ AX2 นะครับแก้ไขครับ Canarm AX1 นะครับนี่ AX1 นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับสวยๆเนาะตัวต่อไปก็เป็นตัว semi-auto ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นลูกซองทรง bullpup นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นลูกซองตัวสุดท้ายนะครับในวันนี้ก็เป็น ลูกซอง semi-auto นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นทรง bullpup นะครับนี่ ก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เป็นปืนอวกาศเลยนะครับประมาณนี้ ทรง bullpup บางคนก็เรียกว่าทรงก้างปลานะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะถนัดเรียกนะครับผมก็เรียก bullpup ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นลูกซอง semi-auto นะครับลูกซอง semi-auto ลำกล้อง20 นิ้วนะครับลำกล้อง20 นิ้วบรรจุ 5 นัดใส่ magazine ตรงนี้นะครับทุกคน อันนี้ชื่อรุ่นว่า MLT 12 Bullpup นะครับ MLT 12 Bullpup นะลำกล้อง 20 นิ้วนะครับเป็นปืน semi-auto นะครับโอเคการใช้งานของตัวปืนนะครับอันนี้จะแอบแตกต่างจากลูกซองอันอื่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็น ทรงใหม่เลยนะครับตัวนี้มีข้อดีในเรื่องของการที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่แคบๆนะครับเพราะว่าลำกล้อง 20 นิ้วเนี่ย เรียกได้ว่าถ้าเป็นปืนทั่วไปเนี่ยอาจจะยาวมากแต่ตัวนี้สามารถที่จะให้อยู่ในเท่านี้ได้นะครับนี่เลยนะครับ ซึ่ง ช่วยเรื่องการความกระทัดรัดและก็ประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ในการเอาไปเฝ้าบ้านเนี่ยได้เต็มๆเลยนะครับในการยิงนะครับมาเริ่มจากด้านหน้ากันดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นลำกล้อง 20 นิ้วนะครับทุกคนด้านหน้าก็เป็น muzzle brake นะครับ muzzle brake นะครับตรงนี้ก็เป็นรางนะครับเอาไว้ติดไฟฉายติดอุปกรณ์เพิ่มเติมพวกเลเซอร์ประมาณนี้ได้นะครับศูนย์หน้า pop up นะครับ ศูนย์หน้า pop up ประมาณนี้เดี๋ยวทำให้ดูนี่ ดีดขึ้น pop up แบบนี้นะครับเป็นแท่งเหล็กอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเล็งนะครับศูนย์หลัง pop up เช่นเดียวกันครับนี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัวปืนนะครับมีราง Picatinny ยาวเลยนะครับอันนี้ก็ถ้าไม่ชอบศูนย์ pop-up ก็สามารถที่จะถอดแล้วก็ใส่ dot ได้นะครับทุกคน ประมาณนี้ทรงก็จะอย่างนี้นะครับด้ามก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ ลำกล้องเขานะครับยาว 20 นิ้วนะครับทุกคน ฉะนั้นเวลาที่เราประทับนะครับทรง bullpup เนี่ยเขาจะย่นระยะลงมานะครับให้รังเพลิงอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับบางคนก็ไม่ได้กล้ายิงเท่าไหร่แต่สำหรับคนถนัดซ้ายเนี่ย ไม่ได้นะครับ <laughs> นี่คือข้อเสียยิงได้เฉพาะคนถนัดขวานะครับแต่ตรงนี้ไม่เป็นอันตรายนะเพราะว่าเวลามันออกไปลูกจะออกไปฝั่งนี้นะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะครับ ดีเรื่องความกระทัดรัดครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ยิงสนุกค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ อันนี้จะเป็น safe นะครับทุกคนนี่จะเป็น safe นะครับเป็น safe ปุ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคันลังนะครับ อันนี้เป็นคันลัง นี่ เป็นคันลังแล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ตรงนี้เวลาปลดแมกกาซีนนะครับกำอย่างนี้นะครับจะมีคันปลดแมกกาซีนประมาณนี้นะครับเวลาถอดก็ อย่างนี้เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นคันค้างลำเลื่อนนะครับคันค้างลูกเลื่อนเนาะ เวลาค้างลูกเลื่อนนะครับตรงนี้จะเป็นมีคันลังอยู่ด้านหน้านะครับประมาณนี้ก็แค่ดึงมานะครับ ให้สุดแล้วก็กดตรงนี้ลงเล็กน้อยนะครับนี่ เขาก็จะค้างลูกเลื่อนแล้วนะครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ส่วนตัวคันลังนะครับก็จะเป็นอิสระนะครับนี่ เห็นไหมเป็นอิสระแล้วนะครับเวลาต้องการจะยิงนะครับก็แค่ตบตรงนี้ครับคันค้างลูกเลื่อนนะครับ ลูกเลื่อนก็จะทำงานได้ปกตินะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวยางนะครับนี่กันกระแทกนะครับกันกระแทกได้เป็นอย่างดีนะทุกคน ประมาณนี้นะครับทรงของตัวปืนเต็มๆนะครับประมาณนี้เลยนะทรงบลูพับบางท่านก็เรียกก้างปลานะครับ <laughs> ก็แล้วแต่ถนัดเรียกนะครับก็จะไปทรงอวกาศหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เห็นในหลายๆที่ใช้ทรงนี้นะครับเพราะว่าเรื่องความกระทัดรัดประสิทธิภาพในการยิงนะครับทำได้สูงเพราะว่า ลำกล้องถูกย่นลงมาแล้วนะครับลำกล้องถูกย่นลงมาอยู่ประมาณนี้ทำให้กระทัดรัดแล้วก็ประสิทธิภาพยังคงเดิมนะครับสำหรับทรงบูพลับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับช่วงราคานะครับสำหรับช่วงราคาของปืนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆราวๆ 33,000 เป็นต้นไปก็แล้วแต่รุ่นนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ มีมาให้รับชมกันประมาณนี้ครับก็ถ้าทำคลิปพูดเร็วหน่อยหรือว่าอาจจะรายละเอียดไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการแจ้งข่าวคร่าวๆนะครับถ้าอยากได้รับชมตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำการรีวิวแยกให้นะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่EP หน้าครับสวัสดีครับ